มาแล้วครับขบวน 532 ครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านหันนะครับ 17:32 นาทีนะครับ 536 ก็ออกมาแล้วนะครับ 536 ก็ผ่านบ้านแฮดมาแล้วนะครับผม ตามหลัง 532 ไปเลย ฝนจะตกนะครับบ้านหัน ลมพัดแรงเลยครับ